นี่คือตัวหักนะครับ
เปิดฝาน้ำก่อนครับให้มันดีๆ
มันบ่นั่นดอกมันบ่เป็นหยังดอก
ช่างมืออาชีพอยู่แล้วเป็นประจำเนาะ
มันดีน้ำ
ควานมาหาเขาจะเดินหนีเลยนะครับผม เราก็พยายาม จะให้เขาเชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ ถ้าเราเดิน สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเขาจะหันหลังให้เลยนะครับเพราะเขากลัวเราทำโทษเขานะครับผม ครับผมตอนนี้ช่างก็มา ซ่อมประปาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปทางต่ำเหลือทางนี้มันสูงอยู่ทางไง เดี๋ยวคิดว่า เอาไงผมเนาะ
เออไงมัน
ตามใจ
คือบ่ลูกยางใส่ซะกัน ลงไปเลยลงไปเลย
รีบโบกไปน้ำเลยป่ะ
ไปใส่ตัวนั้นก็ได้ตัวฟังข้างนี้ เอาตัวเลียนไปใส่ฟังข้างนี้ก็ได้
ตัวเนี้ย
เออ ทำพ่ออะไรทำ
นี่คือตัวหักนะครับ
เปิดฝาน้ำก่อนครับให้มันดีๆ
มันบ่นั่นดอกมันบ่เป็นหยังดอก
ช่างมืออาชีพอยู่แล้ว เป็นประจำเนาะ
มันดีน้ำเก่าเลย
มันเป็นดีก็ต่อตีมันดีได้เก่า
มันดีน้ำเก่า
มันเอามางัดข้างหลังเห็นไหมมัน
งัดขึ้นดิ เอาเนี่ยเอาหนุนเนี่ยเอาหนุน
ย้ำหักบ่หลัง
เจ้าให้เจ้าวันผมเจ้าวันเอาเก่าลงอีก
บ่เตรียมตัวนั้นเตียวงัดหลังก่อนนะเตรียมตัวนี้
ไอ้แปลงมันนั่นทั่วเว้ย
เนี่ยเรื่องสั้นล่ะ
เอาหมอดสะพาน
มานี่
บอกมา
เอาละมันจะเปลี่ยนไปไร
รีบประกอบตัวนี้ก่อนนะ
กูบอกมึงตัวมึงบ่เห็นเนาะ
เอารถ เก็บบาทกัน
โอ้พอดี
อะไรวะ
ตัวนี้บ่ใส่กัน นี่ก็ได้อยู่
ปะ
ช่างมืออาชีพนะครับผม ฝีมือเจ๊ของเรานะครับ นี่ครับ หักออกมาสองท่อนเลยนะครับตัดออกมาครับ
ถึงว่ารวมงานกันมุกจอกับมุกก็สิเล่นออกแล้วทั้งนั้นก็สิทั้งนี้ก็สิพุ่นแล้ว
อืม
โตบ่เขามันโตบ่เขา
บ่ซ้ำปั้นกันแค่พุ่นวะ
มันต้องใส่จังสี่บ่ครับ
ต้องใส่จังซี่
ถ้าเฮาติดแค่กาวซื่อๆบ่อยู่
มันใส่บ่ได้
เข้าหน่อยมันเข้าหน่อย
เข้าหน่อย
เนาะทำนี่เนาะ
เนี่ย
วาง
ขอทานขอทาน
ตัวละ200-300พุ่นนี่ล่ะ มันธรรมดาเด้นี่
ฝั่งนั้นบ่ได้ทากาวบ่เพิ่นจะได้
บ่
โอ้
แกมวางอยู่หม่องเก่าผมได้มาแต่นี่ได้ปะ
น็อตอยู่หม่องเก่าบ่ ก็ดีเลย
นั่นครับ
โอ้ ขันจับเอาเลย
แม่น คือจังเฮาเอาแบบสไตล์รถเลยนะ
ก็ท่านนั้นน้ำท่วมตอนสร้างมาเหยียบอยู่รอทางลาดยางก็สิเฮ็ดได้แต่ว่าน้ำพอเพียงพอนี่
เนาะหลวงพ่อว่าเขาต่อจะได้เนาะเขาจะใส่เขา
แต่เขาใส่แบบนี้เอา
สร้างมางัวปีวาง2-3 ปีขึ้นหลังสิอยู่เหยียบอยู่หั่นล่ะพอนี้ก็นี่อีก ไม่ปวดหัวเลยแล้วล่ะสร้างกันได้
โอ้ยแก่เลย
เดี๋ยวจะหู คือพวกไว้มาทางนี้ต้องมันจะทำไงโอ้มึงใส่เนาะ
รถถนัดไอ้ พวกตัว
เตรียมไว้หารถติดลมยังอีก
ลมติดหยังคือกันครับ
ติดลมดู <laughs> ลงจะไหนหน้า
สร้างดึงบ่ขึ้นบ่
บ่บ่ขึ้นหรอกครับ
รถมันหนักก็สั่ง
รถหนักกว่าสร้าง สร้างยังแต่กับ4 ตันเต็มที่4 ตันกว่าเต็มที่
แล้วก็มันถึง
มันเป็นขอตอมันแล่นขอตอมันบ่เข้าเลย
ไม่ได้หลุดเลยหักหลุด
เขาตัวแบบนี้ล่ะตัวแบบเขาคนตัวจังซี่ล่ะเขาบ่ได้ใช้มีซุ่มเขามาเดินที่หลังนี่นะ
คนเป็นเขามาแก้ไขเขา
ที่แรกมันก็หากันล่ะเขาเลยมาตัวใหม่มันก็เลยที่จริงมันที่มีตัวมันอยู่ตัวดีกว่านี้ก็หา
มันเลื่อนได้หน่อยนึงนี่แบบมัน เลิกไหล
หาทางนี้ไป
จะลงกัน
แตกแต่อยู่นี่ล่ะผมว่าถังนี่ล่ะนี่จากหนทางเส้นนี้มานี่มันจากซ้ำนี่แหละ
บ่ได้ลงลึก
ไม่รู้เลยเพราะว่ามันคนย่ำแรงนี่แหละทุกคนอยู่ที่ข้านเนาะ
ก็เมื่อยแล้วเนาะคนเขาต้องแมคโครหน่อยอย่างเดียวเราก็ยังเขาที่เขา
มันงานคนเดียวเป็นห้อยตลาดเนาะคนเนาะ
อยู่หมองได้แตกหมดหมองนั้นแล้วสั่ง <laughs> แปลนจังปัง อุปกรณ์นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เอามาเองเด้อ อันเก่าเด้อ ฝาอยู่ที่เด้อฝา
นี่ดูครับผม นี่คือ ผู้ทำให้เรางานเข้าแต่ว่าทำโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผม ดูโฉมหน้าเขานะครับผมวันนี้เป็นช้างเผือกแล้วนะครับ ขาวเลยนะครับผมเล่นโคลนขาวเลยนะครับ บ่ต้องยืนเสาดอกบ่ได้ว่าดอกคำหมื่น คำหมื่นบ่ผิดดอก ควานผิดเอง คำหมื่นนี่คงรู้สึกผิดนะครับผม ดูสายตามองควานตลอดเลยนะครับ สังเกตได้เลยครับผมว่าเขามองเราตลอดเลยนะครับ มาเลยมาคำหมื่นมา เร็ว มานี่ มามีไฟบาดออกมาเร็ว ไปเอาออกจากกอไผ่มาเมื่อกี้นะครับผม ถ้าทำอะไรผิดจะเป็นแบบนี้นะครับผมคำหมื่น จะไม่ค่อยสู้หน้านะครับ จะไม่ค่อยสู้หน้า พูดง่ายๆก็กลัวโดนทำโทษนะครับ แต่เราไม่เคยทำอะไรเขาผิดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับผม และเขาไม่ได้ผิดด้วย เราต่างหากที่ผิดนะครับผม ที่เอาเขาไปผูกไปมัดตรงที่มีท่อนะครับผม ควานมาหาเขาจะเดินหนีเลยนะครับผม เราก็พยายามจะให้เขาเชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ ถ้าเราเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเขาจะหันหลังให้เลยนะครับ เพราะเขากลัวเราทำโทษเขานะครับผม ดูครับ ดูตาเขาแน่จะไปแล้วครับผม ควานเดินเริ่มจะหนีนะครับผม ถ้าเราเดินเข้าไปหาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาจะหันหน้าหนีเลยนะครับ มาครับผมมามาแล้วมา มาเร็วๆแล้วก็พยายามโอ้ให้เขา ใจดีก่อนนะครับผม ถ้าเราเข้าไปพูดพลาดแล้วก็จะ วิ่งเตลิดเตเลยนะครับผม เพราะเขากลัวความผิดนะครับผม ดูฟังคนพูดนะครับ ดูสายตายัง โตๆนะครับผมยังตื่นๆอยู่นะครับผม เริ่มจะเข้าได้แล้วนะครับผมเพราะเริ่มกินหญ้าแล้วนะครับ เริ่มไม่กลัวเราแล้วนะครับผมเพราะเรา ทำให้เขาเชื่อใจนะครับ ว่าเรา ไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ถือตะขอถืออะไรมาด้วยนะครับ นี่เข้ามาได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ